เจอกันได้นะครับ พวกริ้วล้อนะเจอกันได้นะ ริ้วล้อเจอกันได้นะ นะ ริ้วล้อนะ อีแออีแออีแอผมนักมวยเก่านะครับ นะเพื่อนผมเป็นนัก เพื่อนผมมาหมาน้อยอุดรนะ แล้วไอ้ไอ้คนหนึ่งก็เป็นนักมวยเพื่อนผมนะ หมานะฮะ นะอีแออีแอมาได้ครับ ไอ้เตี้ยก็ได้นะไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ยหลักกิโลนะ มึงจะเก่งแต่ปากนะน้ำลายนะมึงเจอกูได้นะ มึงอย่ามาท้าท่านนายเกียรติมาเจอกูได้นะ นะ กูนักมวยเก่าเว้ย นะ โชว์เลย อ่ะโชว์โชว์โชว์ ปั๊บปั๊บ หนึ่งสอง ปั๊บหนึ่ง หนึ่งสอง อ่า โชว์โชว์โชว์ นะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง สองสามปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 อ่า ปั๊บปั๊บ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย หานักมวยเก่า นะ แรงหมดแล้ว <laughs> โอ้ไม่ได้กินน้ำครับคอแห้ง นะโชว์หน่อยโชว์หน่อยท้าได้ครับท้าได้เห็นไฟ เทนไฟเทน กับวีออสกล้าเป็นมัดเลย อ่ากระสอบทรายก็ไอหมูเน่า ไอควายเน่า กระสอบทราย นะ ผมนักมวยเก่าครับ เมืองอุดรหมาน้อยเมืองอุดรก็เพื่อนผม นะ ตอนนี้เป็น เปิดค่ายมวยแล้ว เพื่อนเรียนเทศบาลสามด้วยกันอุดรนะ นะ หนองมนเนี่ย พี่หนองมนก็เป็นรุ่นพี่ผมหนองมนนะ หนองมนที่ต่อยกับ อ่า ที่ต่อยชิงแชมป์กับอะไรนะ โคบานน่ะ พี่หนองมนน่ะเป็นเป็นเพื่อนผมเป็นพี่ผมรุ่นพี่ เรียนเรียนเทศบาลสามด้วยกัน ที่ ชนะโคบานน่ะ อ่าคนอุดรด้วยกัน นะพี่หนองมนน่ะ ชื่อแกหนองมนน่ะอ่าอะไรนะ สออะไรไม่รู้ อย่าเล่นกับผมนะ นะผมก็นักมวยเก่านะ เรียนมัธยมนี้ก็เป็น ตัวแทนนะ กีฬาเยาวชนแห่งชาตินะ ได้เหรียญทองด้วยนะ นะ แล้วขึ้นมมหก ผมก็เป็นตัวแทนนักกีฬาทั้งฟุตบอลทั้งมวย นะอย่าเล่นกับผมนะ ผมนักมวยเก่านะ ปั๊บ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  เทนไม่เทนไอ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 คลิปนี้เดี๋ยวเก็บไป นะ โชว์โชว์อีก หนึ่งสอง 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 ลวง ซ้ายทะลวงไส้ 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 ซ้ายทะลวงไส้หนึ่งสอง สามสี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ หนึ่งสองปั๊บ หนึ่งสองปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ่า ดีนะใส่ชุด เราไม่เต็มสูตรนะ ถ้าใส่ชุดนักมวยเนี่ยเต็มสูตรเลย นะ อ่า ขนาดใส่เกงยีนนะ ใส่เสื้ออย่างนี้นะ นะ อย่ามาลองกับผม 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 อย่า แข็งแรงจริงๆนะครับพี่ออส อ่าอันนี้แค่ใส่ ใส่ชุดธรรมดา ผมวิ่งออกกำลังกายทุกวันแข็งแรง นะ อย่ามา มีแต่น้ำลาย ไอ้เตี้ยหลักกิโล ไหนว่าเป็นนักมวยเก่าเหรอ มาเจอกับกูได้ ten fight ten นะ โตเตี้ยกว่ากูอีกเยอะ พุงก็ยื่น ขี้โพกก็ยื่น นะเนี่ย กูของแท้ นะ เคยไปต่อยที่กรุงเทพมาแล้วนะ ของแท้นะ เจอกูได้ เจอกูได้ปั๊บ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  มึงมึงต่อยเป็นหรือเปล่าทักษะนะ หนึ่งหนึ่งปั๊บหนึ่งหนึ่งปั๊บเนี่ย ล่อเป้า ของจริง ไม่ได้คุย ไม่ยิงน้ำลาย นะ ให้ลูกพี่มึงเลย ลูกพี่หัวหน้าเผ่ามึงเลยมากับเทนเพชรเทนกับกูได้ เขาไม่กล้าหรอก พูดแต่น้ำลาย ไม่กล้าหรอก โอ้ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้ นะ ทำคลิปไว้ น่าใส่เกงยีนนะเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บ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 เนี่ยทักษะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ล่อเป้าปั๊บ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 เนี่ย นะ ท่าท่ายืนกาด นี่ท่าบัง อ่าผู้ต่อสู้ชกมาบัง ท่ากาด เราถนัดซ้ายซ้ายทะลงไส้ ซ้ายลงไส้เขาซ้ายไหม เขาซ้ายซ้ายทะลงไส้ไหม อ่า เนี่ยท่ายืนมวยน่ะเขาทำงี้ อ่าเอาปลายเท้าโยกโยก นะเต้น ฟุบเฟิร์กฟุบเฟิร์กปั๊บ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  ปั๊บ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 เนี่ย เนี่ยท่าท่ายืนของมวย เขาไม่ให้ส้นเท้าติดพื้น เนี่ย โยกซ้ายโยกขวาหลอกล่อปั๊บปั๊บเนี่ยเสียไปข้าง เธอของจริง โอ้ ไอ้เป้าเลย อ่า เข้าเลย เข้าเลยปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เข้าเลย ของจริง ของจริง นะอย่าคุยแบบน้ำลาย ก้านคอเลย โอ้ยไว้เสยคางมันแล้ว ไอ้ควายสามชั้นน่ะเก่งแต่ปาก เธอ เนี่ย ผมผมใส่หมัดครั้งเดียวหงายท้อง ผมเคย ผมเคยไปทำงานกับนายผมที่พัทยา นายให้ผมไประงับเหตุ อ่าฝรั่งเมา ฝรั่งสูงกว่าผมร้อยแปดสิบ ฝรั่งเมา นะ ผมก็ต้องไประงับเหตุ มันโวยวายเสียงดุงเสียงดังไม่พอใจ ผมก็ล็อกแขนมันเลยกล้าเป็นมัดเลยไอ้ฝรั่งอ่ะ สูงร้อยเก้าสิบอ่ะ มึงไม่ฟังไม่อะไรผมก็ ผมก็ปลายคางเลยหน้าหงายหน้าท้องเลยขอบคุณมากครับ นะขอบคุณมากครับพี่ อุมาพรครับที่มีสติกเกอร์ให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยนะครับ พอมีค่ารถ พอมีค่ารถเดินทาง ค่ารถเดินทางไปรวมทีมกับท่านทนายสมเกียรติ จัดมันหนักๆนะแต่เราก็วอห้าไว้เงียบๆไว้อย่าให้มันรู้ตันรู้ตัวทัน นะ เออ อย่าให้มันรู้ตัวทัน เราไปแบบเงียบๆนะ อ่า เรารู้รู้เขารู้เรา นะเนี่ยของจริงครับ ผมนักมวยเก่าของจริง ถ้าฮุบ footwork ถ้าต่อยถ้าอะไรจะนี่นักมวยเข่าของจริง นะ ของจริงนะ เนี่ย โอเค ถ้าป้องกันตัว อ่า เคย เคยไหม ส่งรูปให้เกะกะยังคะโอ้ ผมไม่รู้ผมต้องหาก่อนครับรูปโปรไฟล์เอารูปไหนดีครับ พิมพ์ในไลน์ได้เลยครับ นะ โชว์ใหม่โชว์ใหม่ เนี่ยท่ายืนมันเป็นอย่างนี้ footwork ปั๊บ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 เนี่ย โยกซ้ายโยกขวา ไปเจอหน้า ถอย ไปเจอหน้าปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  อ่า มามามา เทนไม่เทน อ่าเออ ปั๊บเนี่ยอ่าปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเย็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 บต่อย เย็บเย็บเย็บต่อย ใส่เข้าไป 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 ของจริง อ่ะโต โอ้ของมาครับ อ่า พี่วา วรณัทวีวรณัท ผมมาให้ส่งสติกเกอร์ให้ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขครอบครัวนะครับ ติดรูปตรงตะกอบถ่าย เตะมันเลย นั่นแหละเดี๋ยวเอารูปมันมาติดตรงกระสอบทราย นะเตะมันเลย นะ เอารูปมันมาติดกระสอบทรายเตะมันเลย นะของจริงฮะ ถามได้ครับ นะ หมาน้อยอุดรนี่ก็เป็นเพื่อนผมนะ ค่ายมวย หลายๆค่าย นะ ตอนนี้เขาเป็นเปิดค่ายมวยแล้วเป็นโปรโมเตอร์แล้ว เดี๋ยวขับรถไม่ไหวเดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับรถไปหาทีมงานเรานะ เดี๋ยวผมแค่นี้นะเดี๋ยวจะเหนื่อยกินน้ำก่อนเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับเพราะว่ามันยังเพิ่งสามสิบหกนาทีเอง นะ อันนี้โชว์ของปากคอครับเดี๋ยวตัดคลิปสั้นๆนะ ไว้เก็บเป็นที่ระลึก ขนาดใส่ชุดนี้นะถ้าใส่ชุดนักมวยนะแจ๋วเลย เห็นกล้ามขากล้ามแขนผมเลย ถ้าใส่ชุดนักมวยเนี่ยเห็นเห็นน่องแขนน่องขาผมเลยนะกล้ามขาน่องแขนเลย จะมีอะไรลงที่กระสอบ ลงที่คนด้วย ถ้าเรามาถ้าเรามาหาเรื่องเรามาทำร้ายเรา แต่ถ้าเป็น ลูกผู้ชายแมนๆก็ ขึ้นเวทีเลย ตัวต่อตัวไม่ใช้เครื่องทุนแรง ขอดูขอดูคลิปนี้ไปลงเอาไปเลยผมให้ลง นะ ผมให้ดูคลิปลงเลยโชว์มันหน่อย ไอไอเตี้ยหลักกิโลน่ะคุยแต่ปากนักมวยเก่าเหรอ มาเจอวีออสดีกว่าอย่าไปท้าทนายสมเกียรติทนายเกียรติเขาอายุมากแล้วนะ ต้องมาเจอวีออส <laughs> เออของจริง นะ ของจริง ไม่ไม่โม้ผมเป็นนักมวยเก่า เหรียญทองเยาวชนแห่งชาติ นะ คัดตัวไปโอลิมปิกด้วยนะ วันนั้นอุดรเนี่ยเขาจัด จัดคัดตัวไปโอลิมปิกนะสมรักคำสิงห์พงศิษฐ์พงเวียงวิเศษก็มาคัดตัวที่เมืองอุดรนะจำได้ไหม นะแต่ผมอยู่คนละสายกัน นะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะฮะก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะก๋วยจับยวนนะครับผมมีสามรสนะฮะรสหมูตุ๋นรสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผมหรือว่า Facebook นะฮะหรือว่าเบอร์โทร นะครับผมติดตามที่ Facebook ได้นะครับ
Vios Channel.